สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมมีข่าวคราวของลิเวอร์พูลมาอัปเดตกันหน่อยครับตอนนี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเซ็นฟรีอาเรื่องราบิโอครับของมาลายยูเวนตุสนะครับมาตามกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจเลยตั้งแต่คนนี้ กาเซตาเดโลสปอร์ตครับสื่อจากอิตาลีบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังพิจารณาคว้าตัวราบิโอครับกองกลางของมาลายยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เราต้องบอกเลยว่ามิดฟิลด์วัย 27 ปีคนนี้เกือบได้ย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครั้งก่อนครับมีข่าวว่าราบิโอคนนี้ครับได้รับความสนใจจากแมนยูครับแต่ว่าแมนยูเองไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางราบิโอได้ครับแม่ของราบิโอเป็นต้นเหตุในตอนนั้นนะครับ กองกลางเลือดน้ำหอมคนนี้ยังเหลือสัญญากับมาลายยูเวนตุสครับถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นซึ่งคาดว่าราบิโอจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ แล้วราบิโอครับสามารถเจรจากับทีมต่างแดนเพื่อบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าได้ตั้งแต่ตอนนี้ครับก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์สามารถคุยได้เลยนะล่าสุดรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลครับกำลังจับตาสถานการณ์ของราบิโออย่างใกล้ชิดและกำลังพิจารณาคว้าตัวมาร่วมทีมนะรายงานยังเสริมอีกนะว่าม้าลายยูเวนตุสครับก็ไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะรั้งราบิโอเอาไว้ได้เมื่อยูเวนตุสตอนนี้ครับมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะพลาดโควต้าฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับโดยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนกาโชเซราอิตาลีแล้วในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าราบิโอคนนี้ครับลงเล่นไปแล้วใน 26 นัดทำไป 6 ประตูแล้วก็2 แอสซิสต์ครับโดยเขาเนี่ยยังเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสที่คว้าตำแหน่งรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 อีกด้วยนะโอ้โหต้องมาตามอนาคตครับตอนนี้มีข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอาเดรียงราบิโอคนนี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับมิดฟิลด์คนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่79 บาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้2หน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมี2สาขานะครับสาขา1ที่รามคำแหง60ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขา2ครับที่ราชพัฒนา26นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ 0858257820 หรืออีกเบอร์นะครับ 37142 ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ 100% เต็ม โอ้โหมาเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับผมมีข่าวคราวของอันโตนิโอ รูดิเกอร์มาอัปเดตกันหน่อยครับเหมือนว่าตอนนี้ช้างไก่เดือยทองสเปอร์ครับอยากได้เขาเนี่ยมาอุดแนวรับซะอย่างนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับมาตามกันเลยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้เป็นสื่ออย่างฟิชเชอร์เคสครับบอกว่าตอนนี้ไก่เดือยทองสเปอร์กำลังให้ความสนใจในตัวของอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังของเรอัลมาดริดนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเซนเตอร์แบ็กวัย 29 ปีคนนี้เพิ่งย้ายจากเชลซีไปค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขาเองก็ลงเล่นไปแล้ว 31 เกมครับในฤดูกาลแรกกับเรอัลมาดริดนะครับรูดิเกอร์ตอนนี้ต้องบอกว่าเจอปัญหาในการแย่งตำแหน่งตัวจริงกับเดวิดอาราบาแล้วก็มิลิเตานะครับก่อนที่เขาจะขยับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแทนเฟลองเมนดี้ที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บไป มาเลยทำให้รูดิเกอร์ตอนนี้ครับได้ลงเล่นครบ 90 นาทีถึง 7 ใน 8 เกมล่าสุดของลาลิกาสเปนครับแถมถูกคาดหมายว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันอังคารนี้ด้วยนะแม้ว่ารูดิเกอร์ยังมีสัญญากับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจนถึงปี 2026 ครับแต่ว่าอนาคตของเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนล่าสุดมีรายงานบอกว่าไก่เดือยทองสเปอร์ครับสนใจคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วในรายงานยังเสริมอีกนะว่ากุนซืออย่างคาร์โล อันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นกับรูดิเกอร์อย่างเต็มเปี่ยมและเรอัลมาดริดอาจจะยอมขายเขาก็เป็นได้ครับหากว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถคว้าตัวยอสโก กวาดิโอมาจากแอร์เบลซิกได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ครับดูเหมือนว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์คนนี้ยังดูไม่เหมาะกับการเล่นในแผนที่ใช้กองหลัง4คนหลังเคยทำผลงานได้อย่างดีเลยในระบบการเล่นที่ใช้เซนเตอร์แบ็ก3คนซึ่งเป็นแนวทางการเล่นของอันโตนิโอ คอนเต้ครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามดูว่าตอนนี้อนาคตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับทางเรอัลมาดริดจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ยังแย่งตำแหน่งตัวจริงกับอาราบาแล้วก็มิลิเตายากอยู่นะโอ้โห ไม่รู้ว่าเขาถนัดอะไรครับหลัง4หรือว่าหลัง3นะครับ ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับทางเรอัลมาดริดตอนนี้เหมือนว่าช้างไก่เดือยทองสเปอร์อยากจะได้มายืนหลังหน่อยนะครับมาคุมหลังบ้านนะครับโอ้โหมีความเร็วอยู่นะกองหลังคนนี้ครับต้องไปดูในฟุตบอลโลกนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม